สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนะครับวันนี้อยู่กับตัวที่อยู่ในตู้ เก้าจุดห้า ปีที่ยังเปิดหาได้อยู่นะครับแล้วก็เก่งมากๆนะครับวันนี้เป็นตำแหน่งของตัวกันบินที่ดีที่สุดนะตอนนี้เลยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับแวะไปดูสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ Lungyut Channel นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในระบบ Android ยังไม่มานะครับแต่ในระบบ iOS เนี่ยบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับก็กดลิงก์ข้างล่างแล้วก็ทักเพจ Lungyut ได้เลยนะครับผมอ่ะมาเลยครับมาหมุนกระดานกันต่อครับนี่ตอนนี้นะครับเอเจนต์แดงของผมเนี่ย ไอ ดี หลักเนี่ยเอาเพิ่ง <laughs> เพิ่งพูดถึงนะครับเป็นเก้าดาวนะครับคือเป็นเก้าดาว max แล้วแหละแล้วก็เป็น พี ร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือผมพยายามอัพเวลอยู่นะครับอัพเวลอัพเวลเดี๋ยวรอ max นะครับเป็น max เมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยรีวิวแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ขอฟาร์มก่อนนะครับ <laughs> ขอฟาร์มเวลน้องก่อนนั่นเองนะครับแต่เมื่อกี้ได้มาเพิ่มอีกสี่ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปบวกกันเอาเวลก็ได้นั่นเองนะครับโอ้ยมันก็เลยไอตั๋วสิบอันตลอดเลยเนาะมันก็ลงแต่สามช่องนี้ตลอดเลยอะขอตั๋วหน่อยได้ไหมหนึ่งตัวก็ยังดีและมันก็ไปออกขนนกอีกเช่นเคยวันนี้ดวงไม่ดีเลยโอเครางวัลโอเคเก้าสิบห้าได้ตั๋วปลุกพลังเรายังไม่ถึงอีกประมาณ สองสาม วันนะครับผมเอามาดูตัวนี้นะครับตัวบินเป็นไม่ใช่ตัวบินนี่ตัวกันบินนะครับอัศวินหมักลุกครับเป็นตัวที่โอ้โหกันบินที่ดีที่สุดเลยนะครับในธาตุปกตินะอันนี้คือในธาตุปกติก่อนนะครับตัวนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับก็ก็เพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับก็คือ buff ให้กับพรรคพวกแล้วก็ตนเองนะครับอันที่สอง skill ที่สองเนี่ยจะเป็น skill ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ผลักศัตรูเนี่ยไปข้างหลังมี damage ด้วยเออนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถกันบินได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอโบบินอาริสโคนี่อาริสอะไอตัวที่เพิ่งรีวิวไปก็ได้นะครับเลียวนาดก็ได้และตัวบินที่มี buff อมตะตัวโกงๆอย่างเซลลี่มอบินตัวนี้ก็กันได้นั่นเองผมบอกเลยว่าโอ้โหตัวมันคือตัวมันครบมากนะครับในตัวธาตุปกตินะครับแล้วก็ยังเปิดหาได้ในตู้ เก้าจุดห้า ปีด้วยนั่นเองผมมาลองเปิดให้ดูว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไล่ตีตัวบินกันครับว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถกันบินได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะฮึบอืมสมชายตัวละครไทยตัวนึงครับสมชายอืมฮิเมะอืมเฮ้ยแต่ตัวออกดีเหมือนกันแฮะ <laughs> ซันเชสนะครับอ่ะไปกันเลยครับ พี พี อ่ะเราจะหาตัวบินนะครับเราจะหาตัวบินเลยเพราะปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบตัวบินเท่าไหร่ผมขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะครับผมจะเล่นแต่กับทีมปกติเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองสู้กับทีมที่มีตัวบินกันบ้าง อ๋อโอเคมีตัวบินหนึ่งตัวนะครับ ตัวบินเป็นไอโบบินนะครับซึ่งไอโบบินเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเอออ่ะเอานาฬิกาปู่ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่านาฬิกาปู่ผมยังไม่แม็กนะครับผมก็เอาออกไปได้แล้วก็ใส่กันบินเข้าไปโอเคเยี่ยม ไปเลยนะครับใส่กันบินมาเพิ่มมาตัวหนึ่งมาดูซิว่าเราจะสามารถกันบินได้ไหมนะครับแต่ปกติมันกันได้ครับตัวนี้หมากรุกเนี่ยเป็นธาตุไฟครับธาตุไฟเนี่ยชนะธาตุไม้นะครับไอตัวบินตัวนี้มันเป็นธาตุไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโดนตีร่วงแบบง่ายๆนั่นเองนะครับแล้วเกียร์เนี่ยไม่ต้องใส่เกียร์ที่มันเวอร์วังเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวก็ได้นะครับเกียร์พื้นฐานเลยครับค้อนรองเท้ากระเป๋าไม่ใช่ค้อนดิ ไออะไรนะปืน Planet Sniper รองเท้ากระเป๋าใช้ได้ครับปกติเลยไม่ต้องใช้เกียร์เทพๆตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกลีกอยู่แล้วนะครับอ่ะสังเกตดูครับโดนคลิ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 ตายหมดครับ ยิ่งชนะธาตุครับหมากรุกยิ่งมีความแกร่งมากยิ่งขึ้น นะครับเออหมากรุกเนี่ยจะต่อกรกับตัวบินได้ทุกตัวนะครับอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะไอตัวหม้อบินนะครับใครที่เจอหม้อบิน max บ่อยๆนะครับเซลลี่หม้อบิน max บ่อยๆเนี่ย hyper max เนี่ยลองเอาหมากรุกไปกันครับหมากรุกเนี่ยกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า โอ้โหบิน บินมาบินมาบินมาอ่ะต่อให้ก่อนเลยอ่ะต่อให้ก่อนเลย หมากรุกกันหน่อยนี่คลิทีเดียวครับชนะธาตุด้วย แตกครับคลิทีเดียวแตกครับบอกเลยเป็นตัวกันบินที่ดีมากๆอืม นี่แตกครับแตกแตกแตกแต่ถ้าเป็นตัวที่เอ่อแพ้ทางธาตุนะครับหรือ เอ่อชนะที่เป็นธาตุเท่าๆกันนะครับธาตุไฟเหมือนกันกับธาตุน้ำเนี่ย น้องจะฆ่าตายยากหน่อยแต่ว่าน้องจะยื้อให้ด้วยการผลักศัตรูเนี่ยไปข้างหลังเรื่อยๆนะครับพอผลักไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมันบินมาไม่ถึงป้อมสักที นะครับเราก็เลยยื้อให้กับข้างล่างเนี่ยสามารถโจมตีป้อมศัตรูได้นั่นเอง อ่านี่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 เลยตัวปรับคู่ปรับเลยตัวนี้ นะครับคู่ปรับเลยอือมาเลย อ่ะมาดูกันจะกันตัวนี้ได้ไหมตัวบินตัวนี้ครับหม้อบินเนี่ยมี buff อมตะนะครับจะทำให้มันสามารถป้องกันการตีปกติได้แต่ว่าเรามีหมักลุกครับ มาหมักลุกโอ้โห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 เดี๋ยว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  ฝั่งตรงข้ามอืมฝั่งตรงข้าม skill แรงเกิน skill ใครวะ ไม่คุ้นเลยแฮะ โอ้ฝั่งตรงข้าม skill แรงมาก อ่ะหมักลุก แพ้ไม่เป็นไรหมักลุกขอโชว์ สกัดกั้นการบินหน่อยสิ หมักลุกฮะหมักลุก โอ้โดนแช่อึ๊บโอ้เหมือนเหมือนจะแพ้เลยอย่างนี้สถานการณ์แบบนี้มัน อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ข้างล่างเขาเก่ง <coughs> ข้างล่างเขาเก่งเกินไปทุกคน ดูดิ ข้างล่างเขาเก่งเกินไป เกียร์น่าจะดีแหละ ดูท่าแล้วเนี่ย คือมันขาดร้อยแบบเนี้ย เกียร์ เกียร์น่าจะดีครับ เกียร์เขาน่าจะดี ขอดูนิดนึง เกียร์น่าจะดีครับ ปราบ น่าแน่นอนครับ เกียร์ดี เกียร์แน่น อืม แน่นอน อ่ะ ต่อเลย ไม่เห็นมีเลย เอ่อ โอ้โห อันนี้ก็คือข้างล่างแน่นมาก ขอตัวบินหน่อย เนี่ย พอ พอจะหาตัวบินก็ไม่เจอ อันนี้ได้ละ ตัวบิน โอเค ไปเลย ตัวเป็นตัวบินตัวเดิมครับเมื่อกี้ อ่ะ หวังว่าทีมนี้จะไม่โหดร้ายกับเรามาก <laughs> ไปเลย เห็ดพิษ อ่ะ มาแล้วครับ หมากรุกการบินหน่อยเร็ว หมากรุก อ๋อ มันยัง มันยังไม่ถึงระยะโจมตี เอาถึงแล้ว นี่ไง แตกครับ แตก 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 แตกครับ แตก โดนตีติดคลิกเข้าไป นี่ไง เห็นไหม นี่ครับ เราสามารถพึ่งได้ทั้ง skill ผลักนะครับ ที่เป็น damage ของหมากรุก หรือจะหวังการตีคลิปกติก็ได้นะครับ หมากรุกเนี่ยใช้ได้ทั้งสองทางเลย นั่นเองนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห การบินได้ทุกตัวครับ ในเกมเล่นเองกับเกมป้องกันเนี่ยประสิทธิภาพเท่ากันครับ ไม่มีการ drop เพราะฉะนั้นตัวหมากรุกเนี่ยใส่ไว้เลยครับ เกมเล่นเอง หนึ่งทีม หนึ่งตัว ในเกมป้องกันหาที่ว่างใส่หนึ่งตัวครับ ทีมเราก็จะดีขึ้น เวลาเจอกับตัวบินก็ไม่ต้องห่วงครับ ดู เจอกับตัวบินไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัว อันนี้ตัวบิน hyper max นะ ร่าง max ด้วย นี่ครับ เจอหมากรุกเราสอยร่วงเรียบร้อย เห็นไหม ง่ายๆ นี่ เราหาทีมที่เขาใช้ตัวบินสองตัวไหม เรามาลองดูกันว่า อ่า หมากรุกเราเนี่ยจะสามารถกันบินทันหรือเปล่า ก่อนที่ป้อมเราจะแตก เออ จะมีใครใช้ตัวบินสองตัวหรือเปล่า ขอดูหน่อย ตัวบิน ตัวบิน อันนี้ไม่มีตัวบิน ขอดูตัวบินหน่อยสิ โอ้โห ตัวใหม่ โอ้ ตัวใหม่ก็ดีมากๆนะครับ ใครที่ได้อยู่ก็เอามาปั้นเป็น hyper max เป็นเก้าดาวก็ได้เนาะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมไม่มีตัวบินเลยอะ พอเราเอาตัวกันบินใส่ทีมนี่คือตัวไม่มีใครเล่นตัวบินเลย แหมทีเวลาเราเล่นปกติเนี่ย คือโอ้โห ตัวบินระนาวบินมีแทบทุกทีม ไม่จริงจัง อ่ะ ตัวนี้ครับ ตัวบินอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวบินอีกตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้าใครประมาทนะครับ กับตัวบินตัวนี้ ผมบอกเลยป้อมคุณจะหายเร็วมาก โดนตี สองสาม ทีครับ ประมาณ สาม ทีอะ ป้อมแตกได้เลยนะครับ มันเป็นตัวบินตัวหนึ่งที่เหมือนจะมี buff พิเศษครับ เวลาที่ buff ของไอ้ buff ระฆังมันขึ้นหัวเนี่ย แล้วมันตีป้อม ตีลดแรงมากนะครับ เป็นตัวบินตัวหนึ่งที่ตีป้อมค่อนข้างแรงเลยนะครับ สำหรับไอ้ตัว เบลล่านะครับเบลล่าบิน เอออย่าประมาทนะครับถึงมันจะเป็นอาจจะแบบสกง skill อะไรดูไม่เก่งครับแต่อย่าให้มันได้มาหน้าป้อมเราครับผมบอกเลยตัวนี้เนี่ยมันดูไม่มีอะไรแต่ว่าข้างในมันจริงๆเนี่ยโอ้โหมันมันแฝงไปด้วยอะไรที่อันตรายมากตัวนี้ เออโหชิลชิลเลยชิลเลย ชิลเลยครับชิลเลย นี่นี่ไม่ถึงป้อมครับไม่ถึงครับ โดนเราสกัดกั้น unit บินครับเรียบร้อยเลย นี่คลิแตกครับบอกเลย คลิคลินี่แน่เรียบร้อยตายหมดครับตัวบิน ไม่รอดครับไม่มีใครรอดบอกเลย เออชนะรัววะเอาดิ เอาดิชนะรัววะ อ่ะเหลืออีกตาหนึ่ง ขอตัวบินสักสองตัวได้ไหมตัวนี้ มันจะมีบางทีมครับที่เขาใช้ตัวบินคือคู่กันเลย สองตัวแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นแหละ ทำไมหายไปไหนหมดตัวบินสองตัว อยากจะแบบทดสอบเลยว่าเอ้ยเวลาเจอตัวบินสองตัวเนี่ยหมักลุกก็กันได้เออ โหแล้วเจอแต่ตัวภาคพื้นปกตินี่ถ้าจัดทีมธรรมดาเนี่ยคือชนะหมดนะเนี่ยจริงๆแต่เราอยากได้ตัวบินเราขอหาแป๊บหนึ่งทุกคน อยากจะให้เห็นประสิทธิภาพของตัวนี้มากๆเลยตัวนี้คือมันสุดจริงๆนะครับเป็นตัวเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่ปั้นมาแล้วไม่ไม่เคยเสียดายกบเลย นะครับเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่ปั้นมาไม่เคยเสียดายกบเลย นะครับสำหรับหมากรุกเนี่ย โอ้ยังไม่มีเลยตัวบินสองตัว อ่ะงั้นหาลีโอนาร์ดบินดีกว่าลีโอนาร์ดบินจะเป็นธาตุน้ำครับพอลีโอนาร์ดบินเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันจะตีตายยากกว่าปกติเพราะว่าของเราเป็นธาตุไฟเราจะตีไม่ไม่ค่อยแรงนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการยื้อด้วยนะครับจะได้ให้ดูว่าเอ้ย ถึงแม้ว่าเราจะตีตัวบินที่เป็นธาตุน้ำไม่ตายเนี่ยแต่ว่าเราก็สามารถยื้อไว้ก่อนเพื่อช่วยให้ทีมข้างล่างเราเนี่ยไปดันป้อมได้ง่ายขึ้น โอ้ยนี่ไงเจอแล้วตัวบินสองตัวครับนี่ อ่ะ ธาตุเสมอครับไม่เป็นไรตัวบินสองตัว มาดูซิว่าหมากรุกเราจะกันได้ไหมนะครับตัวบินสองตัวแม็กด้วย ไปเลย แต่ฝั่งตรงข้ามอนุบิสเก้าดาวแม็กใช่ไหมเมื่อกี้ เออวะไม่เป็นไร อ่ะสังเกตครับสังเกต หมากรุกไหวเปล่าหมากรุกไหวเปล่านี่คลิตายไปแล้วตัวนึง ตัวที่สองโอ้โหติดอมตะก่อนไม่เป็นไรมีเวลาให้เยอะแยะ นี่ตายเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ตาย นี่เอาอีกนี่ skill ผลักเห็นไหม เมื่อกี้นะครับ skill ผลักก็คือมันจะ move ranger ที่เป็นตัวบินเนี่ยถอยหลังไปนะครับระยะหนึ่งไม่ไม่มันไม่ได้ไกลมากครับแต่ก็หวังผลได้นะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวบินเนี่ยต้องเดินนะครับไม่ไม่ใช่เดินดิต้องบินมาใหม่นั่นเองนะครับก็เหมือนไปเริ่มต้นใหม่นะครับเราผลักเขากลับไปก่อน เออเราก็จะยื้อทีมได้เยอะขึ้น เฮ้ยเห็นไหม ง่ายใช้ item เดียวอ่ะ <laughs> เฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นสูตรการเล่นแบบใหม่วะใช้ตัวกันบินแล้วก็ไปไล่ตีตัวที่มีแบบ ที่เป็นที่เป็นตัวบินเยอะๆ เออนี่ง่ายจัดเลยอะ โอ้แล้วตัวบินอ๋อตัวบินตัวหนึ่งเขาไม่ max เว้ยเออแต่ก็จะก็เป็นตัวบินสองตัว เออนี่เป็นไง เจ๋งไหมตัวบินนะครับผมบอกเลยในบรรดาตัวบินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวบิน <laughs> พูดผิดตัวกันบินนะครับในบรรดาตัวกันบินเนี่ยนะครับตัวนี้จะดีที่สุดแล้วในธาตุปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่า ตัวกันบินในธาตุปกติมีกี่ตัวแล้วก็ตัวไหนที่ใช้ได้บ้างนั่นเอง นะครับเผื่อได้ตัวอื่นมานะครับอ่าตัวกันบินอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะไม่รีวิวเพราะว่าตัวนั้นนี่มันมันแทบจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเออผมก็เลยไม่รีวิวดีกว่าเสียเวลานั่นเองนะครับก็คืออีตัวนี้นี่ ผีจีนนะครับมูลผีจีน ถ้าใครได้มานะครับ hyper ร้อยสี่สิบพอนะครับ hyper ร้อยสี่สิบพอห้ามปั้น max นะครับตัวนี้คือมันมันค่อนมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่จะเอากบเพื่อมาปั้น max เนี่ยตัวนี้ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวการบินเลยนะครับในลีกล่างๆสุดเนี่ยนะครับตัว Dark Hero เนี่ยไปจับได้ในใน stage ทั่วๆไปนะครับแล้วก็อัพขึ้นเป็น hyper นะครับแล้วก็เอามาใช้ได้เลยเนาะแนะนำเหมือนเดิมครับไม่แนะนำให้เอากบมาปั้นนั่นเอง แล้วก็ตัวปกติอีกตัวหนึ่งก็คืออวกาศไอมูนอวกาศตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าได้มาก็ย่อยทิ้งไปเถอะครับจบเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเยอะครับ มันกันอะไรไม่ได้ แล้วก็เป็นหมากรุกนะครับอ่าเป็นตัวที่เราอวยอยู่ตอนนี้นะครับหมากรุกบอกเลยว่าสุดยอดมากๆอ่าก็อธิบายไปแล้วเนาะเล่นให้ดูไปแล้ว แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็คือไอตัวบาวคนตัดไม้นะครับเป็นตัวการบินนะครับธาตุน้ำตัวแรกเลย นะครับใช่ไหมใช่เป็นตัวการบินธาตุน้ำตัวแรกนะครับที่เพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ skill ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ใน อยู่ในช่วงที่ถือว่าโอเคนะครับมันจะเป็นน้องๆของหมากรุกนะครับจะเป็นน้องๆของหมากรุกขึ้นมาหมากรุกเนี่ยจะเก่งที่สุดแล้วลองลองมาก็จะเป็นตัวนี้เพราะว่า skill มันดูคล้ายคลึงกันนะครับตัวไอ้ skill สองเนี่ยมันคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมี damage สอง skill ไงพอมันมี damage สอง skill เนี่ยเออมันก็ยังจะพอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็มีต้านน้ำแข็งนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่เห็นมีใครใช้เลยนะตัวนี้นะครับผมไม่เห็นมีใครใช้เลยจริงๆก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้สรุปมันเก่งจริงๆไหมเพราะว่าผม ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ เปิดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครใช้เลยตัวนี้นะครับก็ตีเป็นเอาตีเป็นว่าอยู่รองจากหมากรุกแล้วกันตัวนี้นะครับให้หมากรุกเนี่ยขึ้นมาเป็นที่สุดก่อนอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ มาเป็นไอตัวบราวน์ตัวใหม่ที่เป็นธาตุน้ำนั่นเอง นะครับก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวการบินที่ดีที่สุดนะครับที่เป็นธาตุปกติเนาะพวกแสงมืดเนี่ยไม่ต้องห่วงครับธาตุการบินแสงมืดเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็น hyper max เนี่ยโอ้โหยิ่งสุดยอดแถมบางตัวเนี่ยการบินมีเก้าดาวด้วยนะครับมันจะกันแบบเต็มรูปแบบกว่านี้ นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับแนะนำเลยสายฟงสายฟรีผู้เล่นใหม่ผู้เล่นธรรมดาทั่วๆไปหลีกล่างๆนะครับคนที่ไม่เติมว่นเวอร์เป็นคนที่แบบเล่นธรรมดาธรรมดาเล่นไปวันๆนะครับอยากได้ตัวโหดๆมากันบินก็ตัวนี้นะครับแนะนำอย่างยิ่งนะครับมีกบก็ปั้นได้นะครับในร่าง เอ่อ hyper ร้อยสี่สิบเนี่ยจะกันไม่ค่อยได้ครับจะเน้นผลักไปอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าอยากผลักได้นะครับยื้อให้ได้แล้วก็ตีตัวบินตายด้วยนะครับต้องเป็นร่าง max เท่านั้นตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับเป็นสายอะไรสายพิเศษนะครับหรือว่ามีเทคนิคอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงในวันถัดไปนั่นเองนะครับเออแล้วก็เตือนก่อนเตือนหน่อยนึง ตัว stage event นะครับหรือว่า stage วิ่งเนี่ยมันจะหมดวันนี้ สิบโมงเช้านะครับผมลงคลิปวันนี้ประมาณหกโมงใช่ไหมวันนี้ สิบโมงเช้านะครับมันจะ reset แล้วนะครับก็ไปวิ่งกันเลยนะครับเพื่อไปรับของรางวัลนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับที่ได้จาก stage วิ่งนะครับไม่อยากให้พลาดครับ stage วิ่งเนี่ยเราแค่ใช้ขนนกวิ่งเฉยๆ นะครับจัดทีมไปวิ่งใช้ขนนกวิ่งธรรมดาเลยแล้วเราได้ของมาเยอะมากทั้งกบทั้งตั๋วทั้งพวกคัมภีร์ทั้งเขี้ยวนะครับก็อย่าลืมไปวิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย